คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับ
คิดไม่ออก
ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาและศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ให้คุณจารึกใจเร็วให้คุณคำปลิวชัยนุปภาให้คุณสุรีบุญรอดทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอรุณีพจนาวราพันธ์สร้างกุศลในวันชาติปิตุขา ร่วมด้วยศรัทธาของคุณเอกสุวัฒน์ กลักษณเดชสร้างกุศลในวันชาติปิตุขาเช่นกันอุทิศกุศลให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เบื่อ ไม่มีใครเบื่อ อะไรได้ยอมใจให้ไม่เบื่อ ภวะราคานุสัย ใครบอก พระพุทธเจ้าบอก เนี่ยส่วนมากเราไม่ค่อยคิดถึงพุทธเจ้านะอุตส่าห์บอกนะ อนุสัยนะมีอยู่นะนอนอยู่ในจิตใจนะมีอยู่7อย่างนะ7อย่างมีอะไรบ้าง นะกามราคานุสัย นะแล้วก็ภวราคานุสัย ภวราคานุสัย แล้วก็ขั้นที่3ปฏิฆานุสัย ชอบโกรธเคือง ชอบโกรธชอบเคือง ไม่ชอบใจในอารมณ์ ประโยคสองประโยคนี่ยังไงอยู่ ชอบโกรธ แต่ไม่ชอบใจในอารมณ์ ไม่มีใครรังเกียจความโกรธนะ ชอบโกรธ กระทบนิดก็ชอบโกรธ กระทบหน่อยก็ชอบโกรธ พูดผิดใจนิดก็ชอบโกรธ ไม่รังเกียจความโกรธเลย ถ้าเรียนอภิธรรมจะรู้ว่าทำไมคนเราจึงชอบโกรธ เพราะในโทสะมันมีฉันทะอยู่ด้วย ฉันทะคือความพอใจนะ ฉันทะเนี่ยความพอใจฉันทะมาเกิดร่วมกับโทสะปุ๊บชอบโกรธ เนี่ยฮะ ชอบโกรธ ส่วนไม่ชอบใจในอารมณ์นั้นเป็นลักษณะของโทสะ นะลักษณะชอบนั้นเป็นลักษณะของฉันทะ เกิดร่วมกันเลยกลายเป็นชอบโกรธ นะ ภาวะของจิตใจเนี่ย ถูกปรุงแต่งด้วยโทสะก็เกิดความไม่ชอบใจ แต่ทำไมไม่ใช้คำว่าโทสะ ใช้คำว่าปฏิฆานุสัย เวลามันเป็นอนุสัยไม่เรียกว่าโทสะ แต่องค์ธัมมะเนี่ยก็ได้แก่โทสะนั่นแหละเขาทำกิจทำหน้าที่นอนเนื่องอยู่ โทสะนั่นแหละทำหน้าที่นอนเนื่องอยู่จึงเรียกกันว่า ปฏิฆานุสัย ปฏิฆะเนี่ยคือความโกรธ ความไม่พอใจ อนุสัยก็คือนอนเนื่อง นั่นความโกรธความไม่พอใจเนี่ยมันนอนเนื่องอยู่ในจิตใจ องค์ธัมมะได้แก่โทสะเห็นไหมครับ โทสะเวลาทำกิจทำหน้าที่นอนเนื่อง ไม่เรียกว่าโทสะ เรียกว่าปฏิฆานุสัย โทสะ เรียกว่าปฏิฆานุสัย เวลาทำหน้าที่เป็นนิวรณ์ เวลาทำหน้าที่เป็นนิวรณ์ก็โทสะใช่ไหม เอาเวลาทำหน้าที่เป็นนิวรณ์ก็โทสะเจตสิกกันแหละในโทสะมูลจิตสองนั่นแหละเวลาทำหน้าที่เป็นนิวรณ์ไม่เรียกกันว่าโทสะ แต่เรียกว่าพยาปาทะนิวรณ์ โทสะนั่นแหละมาทำหน้าที่เป็นอนุสัยก็ไม่เรียกพยาปาทะอนุสัยนะ แต่เรียกว่าปฏิฆานุสัย เพราะฉะนั้นขอให้คิดถึงนะ คนคนเดียวทำงานหลายอย่าง ทำงานอะไรก็ต้องเรียกชื่อไปตามสายงานนั้นๆเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเวลาโทสะทำหน้าที่เป็นนิวรณ์ก็เรียกพยาปาทะนิวรณ์ นะโทสะทำหน้าที่เป็นอนุสัยก็เรียกว่าปฏิฆานุสัย ทำหน้าที่เป็นนิวรณ์ทำอะไร หน้าที่เป็นนิวรณ์ ขัดขวาง ขัดขวางนะ ทำหน้าเป็นอนุสัยทำไปที่อะไร นอนเนื่อง นอนคุดไม่รู้ นอนคูไม่เห็น นอนนิ่ง แต่อย่ามีอารมณ์มาแตะเขานะพอแตะปุ๊บวากทันทีเลยนะ <laughs> อ้าว ฉะนั้นเขาทำกิจทำหน้าที่เป็นอนุสัยก็ไม่เรียกกันว่าโทสะ เรียกกันว่าปฏิฆานุสัย เพราะหน้าที่ของเขามีอยู่ ก็ต้องเรียกไปตามหน้าที่ของเขาขอให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจเรา มันมีไม่มากหรอกสภาวะนะ สภาวะนะมีไม่มาก โทสะเจตสิกก็มีดวงเดียว แต่เวลาทำหน้าที่รู้สึกมันเยอะแยะมากมาย โลภะเจตสิกก็มีดวงเดียว แต่เวลาทำหน้าที่ก็มีมากมายเลยมีชื่อเรียกไปตั้งเยอะตั้งมากมาย คอยเราได้เข้าใจไว้ว่า นาสภาวะของธัมมะหรือตัวของธัมมะแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่72 ชนิด ในแต่ละชนิดเนี่ยมีชื่อเรียกขานออกไปอีกเยอะแยะเป็นร้อยๆเล่มเกวียน เป็นร้อยๆเล่มเกวียน เหมือนหนังสือไทย มีพยัญชนะกี่ตัวฮะ มีสระกี่เสียง พอเอาสระพยัญชนะผสมกันแล้ว โอ้โหเขียนเป็นหนังสือตลับตลาหลายร้อยเล่มเกวียน ชั้นใดก็ชั้นนั้นนะครับ ฉะนั้นภาวะของจิตมีสิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจ ทางอกุศลเนี่ยมันมีอยู่14นะฮะ อกุศลมีอยู่14ชนิด กุศลมีอยู่25ชนิด อัญญสมนาเสมอทั่วไปทั้งหมดอีก13ชนิด13 14 25เป็น52บวกเร็วไหมฮะ
27ครับ
เร็วมากเลยนะ
13 14 27ครับ
อ่ะ
13 14ต้อง27ครับ
13 14 25 ทางซ้ายไม่ได้ยิน25ก็เริ่ม13 14เป็น27ผมก็เลยแปลกใจเอ๊ะทำไม13 14 25เป็น27ได้ไง 13คืออัญญสมนา13 14คืออกุศลเจตสิก14 25คือโสภณเจตสิก25นั้น13 14 25เป็น52นี่เราพูดโดยสภาวะธรรมะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจว่าให้หวยหรือไงงวดหน้า <laughs> เปล่าครับ <laughs> เรื่องของธรรมะที่มีสภาวะของตนเองของตนเอง ในแห่งอภิธรรมะจะเป็นอย่างนี้ครับ ฉะนั้นจิตใจมีเครื่องปรุง เครื่องปรุงจิตใจมีทั้งหมด52ฉะนั้นเราไม่รู้ นะเพราะเราไม่ได้เรียน ตอนนี้เรียนแล้ว เราก็ให้เข้าใจว่าส่วนไหน ทำกิจทำหน้าที่อย่างไร ฉะนั้นปฏิฆานุสัยให้เราได้เข้าใจ ปฏิฆะนี่แปลว่าโกรธ นะ อนุสัยก็แปลว่านอนเนื่องความโกรธที่นอนเนื่องความไม่พอใจที่นอนเนื่องอยู่ในจิตนั่นแหละ เรียกกันว่าปฏิฆานุสัย ฉะนั้นเห็นยิ้มยิ้มอย่าคิดว่าไม่มีโกรธคุดอยู่นะ ใช่ไหม เห็นเฉยๆอย่าคิดว่าไม่โกรธอยู่นะ มีนะ มีอยู่ในฐานะเป็นอนุสัย เห็นเฉยๆคิดว่าไม่โลภนะ มีนะ มีความโลภคุดอยู่ในใจโกรธก็มีคุดอยู่ในใจนะ ใจนี่มีสิ่งที่นอนเนื่องอยู่เรียกภาษาธรรมะว่าอนุสัย นอนเนื่องอยู่ในจิต นะพูดอย่างแรงๆก็เรียกว่านอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานโอ้ มา รุนแรงนะ อยู่ในขันธสันดาน สำนวนเก่านะโบราณนะ สิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานเนี่ยเรียกว่าอนุสัยนะ อ้าว ตกลงละความเห็นแก่ตัวก็มีอยู่ทุกคนนะฮะ นะ แล้วก็ ความโกรธความแค้นก็อยู่มีอยู่ทุกคนนะฮะ ยกเว้นพระอริยเจ้า คนแล้วก็มีทุกคนนะทั้งความเห็นแก่ตัวทั้งความโกรธทั้งความแค้น นะอย่าเห็นว่ายิ้มแล้วคงจะไม่มีอะไรมั้ง ข้างในมีครับ ต้องจับเขย่า พอเขย่าปุ๊บมันจะฟุ้งขึ้นมาให้รู้โอ้โหเห็นแก่ตัวก็เยอะนะ โกรธก็เยอะแค้นก็เยอะมีอยู่ในใจเนี่ยพร้อมเลย เพราะฉะนั้นก็เรียนเอาไว้เพื่อรู้ รู้เอาไว้เพื่อละ ของไม่ดีก็ต้องเรียนนะครับคำสอนพระพุทธเจ้านะ ต้องเรียน เพราะสูตรมีว่าถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้ นะ ทุกขะอริยสัจจะเนี่ยประเสริฐ นะเพราะอกุศลทั้งหลายก็เป็นทุกขอริยสัจจะนะอกุศลทั้งหลายเนี่ยประเสริฐตรงที่ได้รู้ นะประเสริฐตรงที่ได้ละ ไม่ประเสริฐตรงที่ไปตามใจมัน <laughs> ตามใจกิเลสนะไม่ประเสริฐนะ เอาตกลง ปฏิฆานุสัย องค์ธัมมะคือตัวที่เป็นปฏิฆานุสัยก็คือ โทสะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิตสอง ทำไมต้องมีสองโทสะ นะโกรธมีอยู่สองอย่าง โกรธโดยที่ไม่ต้องมีใครบอก ไม่มีใครแนะนำ ไม่มีใครชักชวนนะ นี่โกรธนะฮะ เขาเรียกโกรธแบบอสังขาริก กับโกรธแบบที่สองก็คือ อาศัยคนอื่นเขาบอกอาศัยคนอื่นแนะนำ อาศัยคิดแล้วคิดอีกต้องโกรธนะ อันก็โกรธที่มีกำลังแรงแก่กล้ากับโกรธที่มีกำลังอ่อน สองอย่างจึงเรียกว่าโทสะใน โทสะมูลจิตสองนะครับ นะเอาตกลงเป็นที่เข้าใจกันแล้วนะครับว่าความโกรธความไม่พอใจ ฝังอยู่ในจิตใจนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของคนทุกคน ต่อไปครับ เร็วไปไหมครับ ไม่เร็วนะ ไม่เร็ว มันก็ เอาความเข้าใจกันนะ เอาความเข้าใจกันประการที่สี่อนุสัยประการที่สี่ครับมานานุสัย มานานุสัยก็มาจากคำว่ามานะบวกด้วยอนุสัย นะมานานุสัยนี่ชอบทะนงตน ถือตัว นะไม่ยอมลงให้แก่ใครได้ง่ายๆลงยากนะ เพราะความเย่อหยิ่งความทะนงตนความอวดดื้อความถือดีความไม่ยอมลงให้กับใครเนี่ย ฉันดีกว่าแกแกดีกว่าข้าข้าสู้แกไม่ได้แกสู้ข้าไม่ได้เงี้ย เขาละสายพันธุ์มานะ <laughs> ให้เข้าใจไปแล้วนะสายพันธุ์มานะ เขาเรียกกันว่ามานะ นะนอนเนื่องอยู่ในจิตใจ ก็เลยเรียกกันว่ามานานุสัย นะอาจารย์ก็ไม่เบื่อนะชอบทะนงตนชอบอวดดื้อชอบถือดี กา ชอบยกตนข่มคนอื่น ชอบยกคนอื่นดีกว่าตนอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของมานะนะ องค์ธัมมะได้แก่ มานะเจตสิกที่ใน ทิฏฐิคตะวิปยุต โลภะมูลจิตเนี่ยมี8บอกแล้วนะฮะซีกหนึ่งเป็นทิฏฐิคตะสัมปยุตอีกซีกหนึ่งเป็นทิฏฐิคตะวิปยุต ทิฏฐิคตะสัมปยุตนี่มีทิฏฐิเจตสิกประกอบอยู่ ทิฏฐิคตะวิปยุตนี่มีมานะประกอบอยู่ มานะกับทิฏฐิ เกิดร่วมกันไม่ได้ เกิดร่วมกันไม่ได้ ทิฏฐินี่มีอารมณ์เป็นภายใน มีความรู้สึกเป็นภายใน ส่วนมานะมีอารมณ์เป็นภายนอก เอาภายนอกมาเทียบกับตนเอาตนไปเทียบกับภายนอก ฉะนั้นมานะเจตสิกนี่มีอารมณ์เป็นภายนอก ทิฏฐิเจตสิกไม่เกี่ยวกับอารมณ์ภายนอก เกี่ยวกับภายในจิตใจของตนเองเท่านั้นครับ นี่คือรายละเอียดปลีกย่อยนะความเป็นไปของจิตใจนั้น ถ้าไม่ประสบกับอารมณ์ภายนอกมานะเกิดขึ้นไม่ได้ ต้องประสบกับอารมณ์ภายนอก มานะ จึงเกิดขึ้นได้นะครับ นั่นคือมานานุสัยประการที่สี่ ประการที่ห้าทิฏฐานุสัย สิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจ คือความเห็นผิด ความเห็นผิด นะองค์ธรรมะได้แก่ทิฏฐิเจตสิกที่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตสีที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย มีโลภะเกิดขึ้นที่ไหน ก็มีความเห็นผิดเกิดขึ้นได้ที่นั่น มีโลภะเกิดขึ้นที่ไหนก็มีมานะเย่อหยิ่งทะนงตนเกิดขึ้นได้ที่นั่นครับ ทั้งทิฏฐิก็เกิดขึ้นกับโลภะมูลจิตมานะก็เกิดขึ้นกับโลภะมูลจิตฉะนั้นเมื่อมีโลภะมูลจิต ภาวะของจิตใจจึงเป็นไปได้ทั้งความเห็นผิดและไม่เห็นผิด ไม่เห็นผิดแต่ก็มีมานะ เข้าครอบครองอยู่ นาโลภะที่มีมานะเข้าครอบครองอยู่นี่เรียกกันว่าทิฏฐิคตะวิปยุต ส่วนโลภะที่มีทิฏฐิเข้าครอบครองอยู่ก็เรียกว่าทิฏฐิคตะสัมปยุต ทำบาปทำอกุศล อาศัยโลภะมูลจิตก็เกิดได้ สี่อย่างนะครับทิฏฐิคตะสัมปยุตนี่แหละครับเป็นเหตุให้เกิดทำบาปโดยอาศัยโลภะ โลภะยินดีติดใจปรารถนาต้องการอยากได้อารมณ์ถึงขั้นทำบาปทำทุจริต นั่นเป็นทิฏฐิคตะสัมปยุต ยินดีติดใจในอารมณ์ปรารถนาต้องการในอารมณ์แต่ไม่ถึงกับทำบาปทำทุจริตนั่นเป็นโลภะที่เป็นทิฏฐิคตะวิปยุต แหมน่าจะท่องจำเอาไว้นะ น่าท่องจำไว้ ไม่มีใครเขาเรียนกันแล้วนะครับถ้าไม่เรียนอภิธรรมจะไม่มีคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ ไม่รู้เลยไม่เข้าใจเลยทีเดียว ฉะนั้น การศึกษาธรรมะในขั้นอภิธรรมะนี่บันไดขั้นที่7แล้วนะฮะ ปริเฉทที่7เนี่ยเปรียบเมื่อบันไดขั้นที่7นะฮะ อภิธรรมะ7คัมภีร์เนี่ย เปรียบเหมือนปราสาทหนึ่งหลัง มีบันไดขึ้นปราสาทเนี่ย9ขั้น บันไดขึ้นปราสาทใน9ขั้น ฉะนั้นการที่เราได้ขึ้นบันไดครบ9ชั้น ถึงวิมานถึงปราสาทแล้วในวิมานในปราสาทนั้นล้วนมี แก้วสารพัดนึกอยู่ที่นั่น คืออภิธรรมะ7คัมภีร์ เปรียบเหมือนแก้วสารพัดนึกอยู่ที่นั่น ธรรมะทั้งหมดนะอยู่ในปราสาทของอภิธรรมะ7คัมภีร์ ส่วนอภิธรรมถสังหะเปรียบเหมือนบันได9ชั้นที่จะก้าวเข้าไปสู่มรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นกองอยู่ที่อภิธรรมะ7คัมภีร์ครับ ใครเรียนอภิธรรมะ7คัมภีร์จบ ทั้ง31ภูมิ รู้เหตุรู้ปัจจัยทั้งหมด31ภูมิ ไม่ใช่แค่มนุษยภูมิเท่านั้นนะครับรู้หมดทุกภพทุกภูมิ และในมนุษยภูมินี้ด้วยกันนะครับแม้เห็นครั้งนึงก็รู้ด้วยว่ามีปัจจัยประชุมกันเท่าไหร่ ได้ยินครั้งมีปัจจัยประชุมกันเท่าไหร่ เกิดมาชาติหนึ่งมีปัจจัยประชุมกันเท่าไหร่แม้ที่นั่งอยู่หายใจเข้ามีปัจจัยประชุมเท่าไหร่หายใจออกไม่ปัจจัยประชุมกันเท่าไหร่ รู้หมด ความเป็นไปของชีวิตของมนุษย์และสัตว์โลกนั้นเป็นไปด้วยมีเหตุและมีปัจจัยประชุมกัน นี่ครับ จากนั้นธรรมะที่ชื่อว่าอภิธรรมะนี่ อภินี่พิเศษจริงๆนะ ธรรมะคือคำสอนพระเจ้าขั้นพิเศษ เรียกกันว่าเรียนทั้งเหตุเรียนทั้งปัจจัยเรียนทั้งปัจจยุบันเรียนทั้งปัจจนิกสี่อย่างเลยนะฮะ เรียนเหตุด้วยเรียนปัจจัยด้วยเรียนปัจจยุบันด้วยเรียนปัจจนิกด้วย อีกไม่กี่ นะตอนนี้เป็นเฉดที่7แล้วใช่ไหม ต่อไปก็เป็นปริเฉทที่8ถึงแล้ว จบปริเฉทที่7ก็ขึ้นปริเฉทที่8แล้ว โอ้โห อยู่แค่เอื้อม นะขยันเอื้อมหน่อยนะ <laughs> นะ อีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว นะจบ ปริเฉท7แล้วก็เนี่ย ตอนนี้เราจะรู้แล้ว พระสวดอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยาวิญญาณ นั่นแหละเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยเกิดสยตนะสยตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยเกิดเวทนาเป็นแถวเลย เขาเรียกกันว่าปฏิจจสมุปบาท สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมี เป็นลูกโซ่เกี่ยวโยงกันตลอด ปัจจัยของชีวิต ในแห่งปฏิจจสมุปบาทกับปัจจัยของชีวิตในแห่งปัฏฐานเรียนในปริเฉทที่8ตอนนี้เวลาไปฟังพระสวดเหตุปัจจโยอารัมมณปัจโยเรารู้เลย รู้แล้วรู้ว่าไงฮะ รู้ว่าจะได้กินข้าวต้มแล้ว <laughs> อาตลงส่วนบทนี้ มีของแจกมีข้าวต้มแจกนี่ ไม่ได้รู้เหตุปัจจโยนะ รู้ว่าจะได้กินของ ได้กินอาหารแล้ว เอาตกลง ทิฏฐานุสัย มีความเห็นผิดเป็นอนุสัยนอนเนื่องอยู่ในจิตใจเรียกว่าทิฏฐานุสัย ฉะนั้นเราทุกคนเลยนะครับ นะ มีความเห็นผิดนอนเนื่องอยู่ใน จิตใจ ตอนนี้เราเรียนธรรมะนะเรียนธรรมะเนี่ยเรียนให้รู้ถูกเห็นถูกเข้าใจถูกและความเห็นผิดอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะนอนนิ่งเลยฮะเงียบนะฮะ อยู่ข้างล่างก้นบึ้งเลยนะข้างบนเป็นสัมมาทิฏฐิข้างล่างเป็นมิจฉาทิฏฐิ ใจของคนเรานะ มีมิจฉาทิฏฐิอยู่ทั้งหมด 70% สัมมาทิฏฐิมีอยู่ 30% ตอนนี้ 30% เนี่ยมาลอยอยู่ข้างบนถึงได้มาเรียนธรรมะได้แล้วเนี่ย ไอ้70เนี่ยคุดอยู่ข้างล่าง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจาริกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบนรอดร่วมกันเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอรุณีพจนาวราพันธ์สร้างกุศลวันชาติปิทุขาศรัทธาของคุณเอกสุวัฒน์ลักธนเดช กับวันชาติติปิทุขาเหมือนกันอุทิศกุศลให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์คุณจาริกใจเร็วคุณคำปลิวชัยนุปภาคุณสุรีบุญรอดและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิด ไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลงอบาย